พี่น้อง อันนี้เขาก็เอิ้นว่าลายอันดอกพิกุลพี่น้อง เฮ็ดหยิบห้าลำพี่น้อง ดอกพิกุล ลางคนก็เอิ้นบ่คือกันดอกพี่น้อง แล้วแต่ผู้สิเอิ้นไปดอกพี่น้อง ท้องถิ่นไผมันก็เอิ้นไปคนละแบบละอันไปล่ะพี่น้อง แล้วแต่ผู้สิเอิ้นไปเด้อพี่น้องเด้อ เอิ้นคนละแบบคนละอย่างไปล่ะพี่น้อง ชื่อ ลางเทื่อชื่อคือกันมัดบ่คือกันก็มีพี่น้อง แล้วแต่สิเอิ้นไปล่ะพี่น้อง บ้านยายรัตมัดหมี่เอิ้นว่า ดอกพิกุลทองว่าซั่นพี่น้อง อันนี้ หยิบห้าลำ หรือว่าเฮาสิเอาเฮ็ดเท่าใดลำก็ได้หมดคือกันล่ะพี่น้อง ว่าแต่ให้ทางใต้กับทางเทิงมันเป็นคือกันนี่พี่น้อง เฮาก็นับไปเรื่อยๆ นับไปเรื่อยๆ ให้มันอยู่แบบเดียวกัน มันก็มัดไปได้คือกันพี่น้อง หรือว่าเฮาสิ แล้วแต่สิเฮ็ดไปดอกพี่น้อง เฮ็ดน้อยลำหลายลำได้หมดแหละพี่น้อง เฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ คือเก่าล่ะพี่น้อง ลายนั่นลายนี้ล่ะพี่น้อง เหลือก็สิถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆ ล่ะพี่น้อง เบิ่งลายนั่นแหน่ลายนี้แหน่ไปเรื่อยๆ ล่ะพี่น้อง โปรดติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายให้เบิ่งหลายๆ ลายล่ะพี่น้อง หลายรูปแบบหลายลายหลายสีให้เบิ่งสู่เบิ่งล่ะพี่น้อง เฮ็ดให้ได้หมดทุกสีทุกลายคือเก่าล่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากได้สีใดลายใดก็เฮ็ดให้ได้หมด อยากได้น้อยสีหลายสี หรือว่าอยากได้น้อยลำหลายลำก็ได้คือกันพี่น้อง แล้วแต่สถานการณ์ แล้วแต่สิเฮ็ดไปล่ะพี่น้อง แล้วแต่ผู้เฮาสิอยากเฮ็ดไปดอกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้หมด สีใดลายใดก็ได้ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิหาถ่ายลายใหม่ให้เบิ่งไปเรื่อยๆ คือเก่าล่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจการมัดหมี่ทอผ้าก็เบิ่งได้พี่น้อง ยายรัตมัดหมี่พี่น้องก็สิเฮ็ดลายนั่นลายนี้ให้เบิ่งไปเรื่อยๆ ล่ะพี่น้อง ลายนั่นแหน่ลายนี้แหน่ล่ะพี่น้อง หาเทื่อก็ถ่ายแนวใหม่ไปล่ะพี่น้อง ย้านพี่น้องเซ็งหลายก็ถ่ายแนวอื่นมาเสริมไปแหน่ล่ะพี่น้อง จักสิถ่ายลงหยังลงแหน่เนาะพี่น้อง แต่ละมื้อ เพิ่นให้ถ่ายทุกมื้อทุกมื้อเนาะ ยายรัตบ่มีแนวถ่าย หาเทื่อก็ไปพ้อหยังก็ถ่ายอันนั้นแหละให้เบิ่งล่ะพี่น้อง แต่ว่าที่แน่ๆ ก็ถ่ายหมี่ล่ะพี่น้อง เป็นหลักพี่น้อง ถ่ายลายหมี่ให้เบิ่งล่ะพี่น้อง มีหลายสีหลายลาย อยากเบิ่งได้พี่น้อง มีหลายคลิป เบิ่งย้อนหลังก็ได้พี่น้อง ยายรัตมัดหมี่พี่น้อง เปิดโทรศัพท์ขึ้นไปก็พิมพ์คำว่ายายรัตมัดหมี่ก็เห็นหมดแหละพี่น้อง ในโทรศัพท์พี่น้อง หลายแบบฟอร์มหลายอย่างเบิ่งพี่น้อง เป็นชื่อว่ายายรัตมัดหมี่ มีหมดทุกแบบฟอร์มพี่น้อง เฮาก็พิมพ์คำว่ายายรัตมัดหมี่พี่น้องก็สิเห็นเลยพี่น้อง ในโทรศัพท์สิเห็น สิมีหมดแหละพี่น้อง ถ่ายนั่นแหน่ ถ่ายนี่แหน่ไปแหละพี่น้อง เน้นลายหมี่นะพี่น้อง ที่หลักๆ ก็เน้นลายหมี่เนาะ เป็นยายรัตมัดหมี่เนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ หวัดดีค่ะ ดอกพิกุลทอง 25 ลำ